จากประสบการณ์ในการเป็นหมอทําให้ผมพบเจอผู้คนมากมายที่เข้ามาปรึกษาปัญหาสุขภาพพบว่าบางครั้งปัญหาสุขภาพเกิดจากเรื่องเล็กๆใกล้ตัวนั่นก็คือการดื่มน้ําที่ไม่เพียงพอและการดื่มน้ําที่ขาดคุณภาพน้ําคือสารอาหารสําคัญของร่างกายร่างกายมนุษย์เราประกอบด้วยน้ํามากกว่า70ซยิ่งเราดื่มน้ําที่มีคุณภาพสูงสุขภาพร่างกายของเราก็จะยิ่งแข็งแรงน้ําที่มีคุณภาพสูง จะต้องปราศจากสิ่งปนเปื้อนเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียและต้องมีแร่ธาตุที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กสังกสีเพื่อให้ระบบต่างๆภายในร่างกายของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจากประสบการณ์การเรียนรู้สัมปนาเรื่องสุขภาพในต่างประเทศพบว่าผู้คนในหลายประเทศนิยมดื่มน้ำด่างหรือน้ำอังคารเพื่อดูแลสุขภาพ เพราะตามปกติเลือดของคนเราจะมีค่าความเป็นดางอ่อนๆแต่ด้วยการใช้ชีวิตในปัจจุบันจากการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกหลักโภชนาการการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอภาวะเครียดทําให้เลือดของเราเป็นกรดซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายต่างๆตามมาการดื่มน้ําอัลขายจึงมีผลดีต่อสุขภาพเพราะสามารถช่วยปรับสมดุลกดดังในเลือดและเป็นน้ําที่มีโมเลกุลขนาดเล็กสามารถเข้าสู่เซลล์ได้ง่าย ทำให้ร่างกายสามารถนำพาสารอาหารไปใช้ได้ดีมากขึ้นทุกวันนี้คนส่วนใหญ่เลือกดื่มน้ำสะอาดและปลอดภัยเท่านั้นทั้งที่ความเป็นจริงแล้วน้ำดื่มที่ดีที่สุดควรให้คุณค่าและเป็นมากกว่าน้ำสะอาดนี่คือแนวคิดและแรงบันดาลใจของอาคาแมคเครื่องทาน้ําแร่อะคาายมาตรฐานระดับโลกที่อยากจะให้ทุกคนได้ดื่มน้ําที่เป็นมากกว่าน้ําสะอาดเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า